สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Lamphun Property กันอีกครั้ง ในคลิปนี้เราก็มีทรัพย์สวยๆมาแนะนำกัน เป็นบ้านพักตากอากาศ พร้อมกับวิวเขาสวยๆ แล้วก็มีบ่อปลาอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ แปลงนี้ด้านหน้าทางเข้าจะติดกับถนนทางหลวงชนบท เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างบ้านแจ่มไปออกสู่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ตรงบ้านศรีบัวบานครับ ก็สามารถที่จะวิ่งลัดไม่ต้องเข้าตัวเมืองหรือผ่านนิคมอุตสาหกรรมได้ ตรงบริเวณทางเข้าก็จะเป็นทางที่โรยด้วยหินกรวด เป็นระยะทางประมาณ 300 เมตรครับ จากถนนลาดยางเข้าไป จนถึงหน้าแปลงที่ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้ครับที่เราจะแนะนำกัน เป็นบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อต้นปี 2567 นี่เองครับ แล้วรอบๆตัวบ้านก็จะปลูกดอกไม้ไว้เป็นดอกคอสมอส ตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆนี่สวยงามมากนะครับ แต่พอตอนหลังนี่ท่านเจ้าของเกิดมีปัญหาทางด้านสุขภาพไม่สามารถเข้ามาดูแลได้ ก็ทำให้ดอกไม้ที่อยู่บริเวณโดยรอบตัวบ้านนี้แห้งตายหมดนะครับ ท่านเจ้าของก็ให้คนมาเผาเพื่อไม่ให้เกิดเป็นเชื้อเพลิงไฟ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับก็จะเป็นรอยไม่ไหม้นิดนึง ในส่วนของสาธารณูปโภคก็จะมีไฟฟ้า มีน้ำบาดาลนะครับ สามารถดึงขึ้นมาใช้โดยใช้โซลาร์เซลล์ภายในแปลงที่ นี่ก็จะเห็นวิวที่อยู่ด้านข้าง ก็จะเห็นดอยขะม้อ วิวเขาที่อยู่ด้านข้างนี่แบบพาโนรามาครับ แล้วก็วิวทุ่งนา ในส่วนของแปลงที่ก็จะมีรั้วลวดหนามล้อมรอบทั้งหมดครับ ตัวบ้านก็จะเป็นบ้านขนาด2ห้องนอน 3ห้องน้ำ เป็น2ชั้นนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ ด้านล่างนี่อย่างที่เห็นก็จะเป็นพื้นที่เปิดโล่ง สามารถนำรถเข้าไปจอดก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นที่นั่งเล่น แต่ก่อนท่านเจ้าของทำตรงนี้จะเป็นในส่วนของพื้นที่ร้องคาราโอเกะหรือว่าไปรับประทานอาหารนะครับ อันนี้จะเป็นด้านนอกของตัวอาคาร ต้นไม้ที่แห้งๆนี่ก็จะเกิดจากการที่โดนไฟเผาครับ แต่ตัวบ้านไม่ได้รับความเสียหายใดๆทั้งสิ้น ก็จะมีคนคอยดูแลตอนที่จุดไฟอยู่ นี่ก็จะเป็นพื้นที่เปิดโล่ง มองเห็นเขานี่ล้อมรอบสวยงามครับ อากาศดีมาก ในส่วนของตัวบ้านก็เป็นโครงเหล็กทาด้วยสีขาว จะมีบันไดขึ้นอยู่ด้านบนบริเวณ ด้านหน้านี่ครับ ตามที่เห็นในคลิป ที่ทาสีเหลืองนี่ก็จะเป็นห้องน้ำ แต่ก่อนตอนแรกโปรเจกต์ของที่นี่ก็จะทำเป็นสวนไว้ให้คนมาเที่ยวชม แล้วก็เป็น พื้นที่สำหรับจัดงานต่างๆ หรือว่าจะทำเป็นบ่อปลาก็ได้นะครับ เพราะว่าท่านเจ้าของวางโครงการไว้แบบนั้นในตอนแรก นี่ครับ ในส่วนของบ่อปลา ก็ลงปลาไว้หลายชนิดครับ ในบ่อนี้ น้ำก็จะลึกประมาณ 3 เมตร ก็ขุดดินขึ้นมาทำถนนทางเข้ามาด้านหน้า แล้วก็นำดินส่วนหนึ่งมาถมในส่วนของแปลงที่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนบริเวณด้านข้างไปจนถึงด้านหลัง ก็จะเห็นห้องนอนด้านล่างอีกหนึ่งห้อง แล้วก็จะมีห้องสำหรับนั่งเล่นครับ อยู่ตรงบริเวณนี้อีกหนึ่งห้อง ทะลุหากัน หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างกระจกครับ ส่วนกรอบก็จะเป็นไม้ ผนังก็เป็นสีขาวนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ โครงสร้างก็จะเป็นโครงเหล็ก เหล็กกล่องทั้งหมดนะครับสำหรับ ตัวบ้านหลังนี้ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในชั้นบน อันนี้ก็จะมองเห็นรอยไหม้ของหญ้าอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งเผาไปได้แค่2วัน ในส่วนของการเดินทางที่ดินแปลงนี้ ห่างจากตลาดอินทร์เพียงแค่ 3.6 กิโลเมตร ห่างจากบิ๊กซีลำพูน 7 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองลำพูน 13 กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 35 กิโลเมตรเท่านั้นครับ เดินทางได้สะดวกนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ด้านบนนี่ก็จะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องครับ ประตูหน้าต่างก็จะเป็นกระจก แล้วก็จะมีห้องน้ำด้านบนชั้น2นี่อีกหนึ่งห้อง ตรงนี้ก็จะมองเห็นแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ไว้สำหรับ เป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าสำหรับปั๊มน้ำ ดึงน้ำบาดาลขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีบ่อปลา มองเห็นจะเป็นรูปทรงของ นาฬิกาทรายครับสำหรับบ่อปลาแห่งนี้ อากาศที่บ้านหลังนี้ดีมากเลยนะครับ ลมพัดเย็นอยู่ตลอดไม่จำเป็นต้องติดแอร์เลยครับ โดยเฉพาะเวลากลางคืนจะเป็นพื้นที่เปิดโล่งครับ ด้านบนนี้ก็สามารถมานั่งทานหมูกระทะอะไรกันก็ได้ นั่งร้องเพลงครับ เพราะว่าพื้นที่ที่นี่ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัว ห่างจากบ้านคนหลายร้อยเมตรครับ แต่ก็ยังอยู่ในเขตชุมชนอยู่ แปลงนี้จะเข้าจากทางบ้านสีชุมครับ ตรงนี้จะเป็นเขตรอยต่อ แต่ว่าแปลงที่ดินจะอยู่ที่ตำบลมะเขือแจ้ บ้านสีชุมนี่จะอยู่ตำบลบ้านกลางครับ สำหรับในส่วนเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ เนื้อที่9ไร่กับ37ตารางวาครับ ก็เหมาะที่จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศทำบ้านสวนหลังจากเกษียณอายุครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลด้วย ไม่ไกลจากตัวเมือง แล้วก็ทำเป็นรีสอร์ทหรือว่าโฮมสเตย์ บ่อตกปลาก็ได้ครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ในส่วนของรูปทรงที่ดินผมจะขึ้นไว้ในด้านบนของคลิปนี้นะครับ สำหรับราคาที่ท่านเจ้าของตั้งขายไว้คือ 4,500,000 บาท พร้อมโอนเลยนะครับสำหรับราคานี้ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ 0617945415 ผมอาร์ตครับ ถ้าชอบจริงๆก็นัดมาดูนัดมาชมกันก่อนก็ได้ครับ อยู่ไม่ไกลจากนิคมอุตสาหกรรม ไม่ไกลจากตลาดอินทร์ นี่ครับบรรยากาศดีมาก ท่านสามารถเข้าไปดูข้อมูลในช่องของเรา ผ่านทางโซเชียลแพลตฟอร์มอื่น คือใน Facebook และใน TikTok ใช้ชื่อ Lamphun Property สะกดเป็นภาษาอังกฤษครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ